รางวัลแรกเป็นพวงกุญแจนะครับ
จับเลยค่ะ
ชึบ
แล้ว
ไปแล้วไปแล้ว เล่นเอ่ย
ลุ้นๆหน่อยครับเป็นผู้หญิงผู้ชาย
นีรนุชผู้หญิง
อ่ากดกดเบอร์โทรโทรให้หน่อยนะครับ
แล้วที่โทร ต้องโชว์ชื่อหรือเปล่า
นี่โทรออกเลยใช่ไหมครับโชว์ชื่อปิดเบอร์โทรนิดนึง
ใส่เสื้อใส่เสื้อได้ไหม
นีรนุช
โอ้อาหารไม่เก่ง
สวัสดีครับคุณนุชหรือเปล่าครับ ครับได้รับจากแจ๊สมิวนะครับ ตอนนี้จับรางวัลแล้วฮะได้ได้พวงกุญแจนะครับ
พวงกุญแจ
ครับก็ยังไงก็ถ้าเกิดว่ามาที่ร้านก็มาแจ้งมาแจ้งชื่อที่
แล้วไหนพวงกุญแจอยู่
เอาอยู่กับนี่ไงนี่ไงนี่ไง
ร้านนะครับ ได้รางวัลที่สามนะครับ
โชว์รางวัลหน่อย
ครับสวัสดีครับ โอเค เรียบร้อยต่อไปเสื้อที่โชว์เสื้อหน่อยครับ อันนี้เดี๋ยวพี่เขียนก่อน
อืม หน้าเลย
เซนเตอร์
เสื้อนะครับ
อยากได้อ่ะ
เอาจับรางวัลเสื้อครับ
ไม่ให้จานไอจับ
อืม ลุ้นลุ้นลุ้นอ่ามาที่เลย
อ่ะลุ้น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 
ผู้หญิงผู้ชายสิดูก่อนนะ ผู้หญิงผู้ชาย
น่าจะเป็นผู้ชาย
เอิญจ้อย
รอนหรือเปล่า
หลอน
รอน
ผู้หญิงเปล่าวะ
ชื่อเล่นชื่อเอนจอย
เอิญจ้อย
ชื่อเล่นชื่อ Enjoy
อืมเหมือนชื่อผู้หญิงเลยอะ
อ่ากดเบอร์โทรนะครับ
ศูนย์แปดแปด
เอ้ยซิไม่ต้องเอ่ยไม่ต้องพูด
เฮ้ย เซนเซอร์ สองหรือเก้า อ่ะโชว์ตัว โชว์ชื่อหน่อย
อืม
โชว์ชื่อหน่อย
มาอีกครับมาอีก
ปิดเบอร์
มาอีก
แล้วไปตรงหน้าข้างหน้า นี่อย่างนี้
เดี๋ยวก่อนนะครับ
เห็นไหม
แป๊บนึงครับ สวัสดีครับ ใช่ชื่อ Enjoy หรือเปล่าครับ ครับจากแจ๊สมิวนะครับ
ไม่ใช่เขาชื่อโรสลิน
จากร้านแจ๊สมิวนะครับ
โรสลินใน
ฮัลโหลได้ยินไหมครับ
เชิงชน
อ๋อผู้ชาย
จากร้านแจ๊สมิวนะครับ
แล้วก็ชื่อหลอนเออ
จากร้านแจ๊สมิวนะครับร้านนมแจ๊สมิวนะครับตอนนี้จับรางวัลอยู่นะครับ
ลุ้น
พอดีของคุณเอนจอยได้ได้รับเสื้อยืดโค้กนะครับให้มาติดต่อรับรางวัลที่ร้านได้นะครับผม
พรุ่งนี้ได้ไหมคะพ่อหนูเพิ่งมาวันนี้หนูเข้าไปกินที่ร้านแล้วค่ะที่ว่าไปเป็นมีผู้หญิงสี่คนนะคะ
มาจากอะไรนี้ นี่นะ
ต้องเป็นวันจันทร์นะครับพรุ่งนี้ร้านปิดโอเคครับเป็นวันจันทร์นะครับวันจันทร์นะครับ ครับ
มามีมันเราอยู่
เอายาวไป
ได้ได้เสื้อยืดโค้กนะครับได้เสื้อยืดโค้กนะครับ
เอายาวไหม
ก็ถ้าวันนี้สะดวกก็มาเอาก่อนเที่ยงคืนนะครับแต่ถ้าเกิดว่า พรุ่งนี้พรุ่งไม่งั้นก็วันจันทร์เลยครับ
แข่งงานอะไรอยู่
เดี๋ยวจะแย่ง
มันตั้งเยอะตั้งแยะ
วันนี้ก็อยู่ครับวันนี้ก็อยู่ครับ โอเคนะครับ
รถอัน
ครับวันนี้ถึงเที่ยงคืนเอ้ยห้าทุ่มนะครับ
ปากจะขับไปทางหนามือมันมันซ่อม
เรียบร้อย
ครับสวัสดีครับ
ฟอกฟอกแกแก ก็เลยไป
โอเคสี่อย่าเพิ่งจับนะครับ ต่อไปนะฮะเป็น
นี่
รางวัลรางวัลที่หนึ่งของเรา อูคูเลเล่เย่
เย้ สีชมพู
ใครเป็นผู้โชคดีนะครับเดี๋ยวเขย่าก่อน
โอ้เขย่าแล้วครับ
เขย่าแล้ว
โอ้ยเดี๋ยวจะ
ให้ใครจับดีให้ใครจับดี
โอ้โอ้
จะอะไรจับ
ไอซี่จับ
แม่นๆนะ
ไอซี่ต้องลุ้นๆนะไอซี่ต้องลุ้นๆนะผู้หญิงผู้ชายไม่รู้เนี่ย
ผู้หญิงผู้หญิงผู้หญิง ข้างล่าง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 
นี่สอง
ข้างล่างข้างล่างข้างล่าง
แม่มัน
อีเดี๋ยวลุ้นเดี๋ยวลุ้นเดี๋ยวลุ้น
โอ้ยลุ้นลุ้น
พ่อเหรอ
อุ้ยไม่ได้
อย่างผู้ชาย
เป็นผู้หญิง
นางสาว
นางสาวนะครับ
นางสาวปรีนาแก้วสะเทือน
นางสาวปวีณาแก้วสะเทือนชื่อเล่นชื่อเลียม
คุณเรียมได้ไปนะครับ
เดียม
โอ้
อ้าวกดไปด้วยหน่อยครับ
ย
ลุ้นลุ้น
ออกแล้วครับรางวัลที่หนึ่งเรา
เอาเบอร์โทรมา แม่
ได้เสื้อ
อู้โชคดีจังเลยอ่ะ จับใหม่ได้ไหมอ่ะ ฟาวฟาว
ชื่อเล่นชื่ออะไรนะครับอ่าเดี๋ยวเดี๋ยวขอดูชื่อด้วยเอาเอา
เรียมคือเหลี่ยมก็เหลี่ยม
เดี๋ยวเดี๋ยวให้พี่
เดี๋ยวโชว์เบอร์ก่อน
โชว์เบอร์
มีของรางวัลอะไรอีกไหม โอ
เดี๋ยวก่อนนะครับ
้
จับอะไรไม่แม่นเลยอ่ะ
สวัสดีครับ
เออ หมดเลย
เอ่อใช่คุณปวีนาหรือเปล่าครับ
นั่นแอบดูก่อน
ครับนี่โทรจากแจ๊สมิวนะครับ ครับคุณโชคดีมากๆเลยฮะได้อูคูเลเล่นะครับรางวัลที่หนึ่งนะครับ ครับให้มาติดต่อรับที่ร้านได้นะครับ
วันนี้นะคะวัน
ครับวันนี้นะครับก่อนห้าทุ่มนะครับถ้าไม่มารับนี่คือจะจับใหม่เลยนะครับทันที
ยังไงมาถึงแล้วนะนะ
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ โอ้โห
เฮ้ยกรี๊ดแซ่บสนั่นเลย
เอา
รางวัลต่อไป
ต่อไปรางวัลรางวัลรางวัลสุดท้ายนะครับรางวัลขี่ม้าถ่ายรูปฟรีนะครับที่บ้านคุณหมอไพโรจน์นะครับผม
อืม เออโจ้
ไอซี่แน่เลย
สามารถให้มีผู้ติดตามได้ด้วยหนึ่งท่านนะครับอันนี้อ้าวให้พี่แต้วจับนะครับ
ให้จับ
คนคนลุ้นลุ้นไม่ได้แน่ ผมจับให้ไหม
ได้แล้ว
ให้พี่แต้ว อ้าวดูกันครับใครจะได้ไปขี่ม้าแต่ถ้าเกิดว่าสละสิทธิ์นี้ไม่ขอจับใหม่นะครับ
เอ้ย
สำหรับรายการนี้
พี่เอ๋ย
เป็นผู้หญิง
เป็นผู้หญิงด้วยนะครับ
ชื่อนางสาวนันทนัท
เอา
วิเชียรเพิด
มันแก
ชื่อเล่นชื่อเอ้ย
เอ้ย
เอ้ย
ไหนเอา
แน่แน่แน่
กดเบอร์โทรไว้หน่อยครับ
ถ้าผมจับแล้วนะ
เดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะครับ
เออ
จัดไอไม่แม่นเลยอ่ะไปนอนเลยไปไปไปนอนเลยไป
นี่นะครับ
หมดแล้ว
อ่าโทรให้นิดหนึ่งครับ
อ้าวแล้วโทรเราได้ไหมอ่ะฮะ
นี่รางวัลขี่ม้า
แล้วเราฝึกได้ยังฮะ เราฝึกได้ไหมเล่าฮะถ้าฝึกได้อ่ะ เฮ้ยแอบดูก่อนดีไหมดูรายชื่อ
หมดแล้วหมดรางวัลแล้ว
แอบดูรายชื่อก่อนเผื่อจะโชคดี
ไหนนะครับเดี๋ยวขอ
ว้าวผมขอเขียนหน่อย
นะครับ
ขอเขียนหน่อยกูฮัท
ของพี่อยู่ไหนวะชื่อพี่อยู่ไหน
สวัสดีครับ
อันนี้อิ่มอย่าจับอย่าจับให้อิ่ม
เออนั่นดิ
ใช่คุณนันทนัทหรือเปล่าครับ
ค่ะ
ครับอันนี้โทรจาก Jazz Milk นะครับ
อ๋อค่ะว่าไง
ได้รับรางวัลนะครับขี่ม้าฟรีนะครับถ่ายรูปพร้อมผู้ติดตามหนึ่งหนึ่งท่านนะครับ
ไม่ใช่
เหรอพี่คะ
ใครเนี่ยรู้จักพี่
เอ้ยเอ้ย
เอ้ยเหรอฮะ
เออ
อ๋อโอเคสละสิทธิ์ไหมขี่ม้า
โอ้ยกรี๊ดเลยเนี่ย
มาอยู่ไหน
ตอนนี้อยู่ที่ร้านนะครับจับรางวัลแล้วฮะ
แม่แม่แม่
เรียบร้อย
แม่แม่แม่
โอเค
พลาสิใช่ไหมเอ้ยเดี๋ยวพี่พี่จะไปแทน
สละสิทธิ์หรือเปล่าเอ้ย <laughs> โอเคครับ
สละสิทธิ์ก็ได้
ทำไม
ออกไปไม่ได้อะ
ทำไมทำไมทำไม
ฮะ วันอาทิตย์วันอาทิตย์
ทำไมทำไม
อ๋อครับ
เดี๋ยวจะถ่ายรูปวันไหนอะ
ก็จะขี่อาทิตย์ไหนก็ได้วันอาทิตย์นะครับขอให้เป็นวันอาทิตย์
ทำไมทำไม
อ๋อโอเค
บริน
เดี๋ยวจะไปหาอยู่ร้านหรอก
แป๊บซี่
ได้ครับโอเคนะครับ
ชื่อเล่นแป๊บซี่ใครชื่อว่าแป๊บซี่
ครับสวัสดีครับ
วัด วัดมีคนชื่อว่าแป๊บซี่ด้วยเหรอ
อ่าโอเค
สละสิทธิ์
จบรายการเพียงเท่านี้นะครับเดี๋ยว ไอซี่เอาเอาของเดือนหน้ามาให้ดูหน่อยนะครับเดือนหน้าจะเป็นตัวไหนเอ่ย
เอาตัวนั้นลงมา
เอ้ยจะเอา
เอาตัวสีเหลือง
อะไรอ่ะโอ้ถ้วยชาม โอ้ย
อุ้ย
เอ้ยปูฮะทำไมเขาคิดตลาดเลยอาจารย์เอ้ยปูฮะ
นะครับ
อ่ะเขามาแล้วอ่ะ โอ้ย
เดือนหน้านะครับ เป็นตัวนี้นะครับ
อ่ะ
เตรียมมาลุ้นกันได้นะครับ
โอ้โชคดีไม่ใช่ตัวผมนะ ลุ้นก่อน
แบบนี้นะ
สาธุขอให้ได้ผมเถอะ
แต่มันอยากได้แบบนี้ที่มันเอวเหลือ
เยี่ยมอะไรอะหมีชื่อบอกพี่ชื่อว่าอะไรนะตัวเด่นแต้วแต้ว
เข้าไปข้างใน
นี้หลายคนว่าจะทำยังไงกับฉลากที่เหลือดีนะครับ
เจ้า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 
จะทำอย่างนี้ครับ
เอาไปสมทบเลย
เป็นผู้ที่โชคร้ายมากเลยครับ
ใครได้แล้วครับพี่
เรียบร้อยไปแล้วนะฮะ
คืออะไรนะ
เก่งเก่ง
เดียม
<laughs> วังอีก